จะเห็นได้นะคะว่าบริษัท G Village Tour ของเราเนี่ยจะสามารถนำนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติค่ะ เข้ามาใช้บริการแพล่องของบริษัทคุณนะคะ ได้มากถึงปีละ ห้าแสน คนเลยค่ะ
แล้วถ้าทางบริษัท G Village Tour หาลูกค้าไม่ได้อย่างที่พูดไว้ แบบเนี้ยเราก็หาลูกค้าจากบริษัทอื่นไม่ได้สิคะ
บริษัท G Village Tour เนี่ยเขาก็เป็นบริษัทชั้นนำอยู่แล้ว แค่หาคนมาแค่เนี้ย ทำไมจะทำไม่ได้
กาย นี่กายโตจนป่านนี้แล้วกายยังบ้าตุ๊กตาอยู่อีกเหรอ
กัปตันหมาตัวชี้เนี่ยไม่ใช่แค่ตุ๊กตานะฟ้า รู้ไหมหายากขนาดไหนอะ
ขอบคุณนะกาย
ชอบไหม ชอบจริงปะ
เออกาย มีคนเขาสนใจที่ดินของกายอ่ะ อยากจะทำธุรกิจด้วยอะ
ก็น่าสนใจนะ
ถ้าเป็นพรุ่งนี้จะสะดวกมากนะ
พรุ่งนี้กูไปด้วย กูเสือก
ผมมีโครงการครับจะทำแหล่งช้อปปิ้งที่ใหญ่ติดอันดับท็อปของเอเชีย ถ้าเกิดว่าคุณอยากร่วมงานกับผม ผมจะเป็นคนลงทุนในการสร้างทั้งหมด โดยใช้ที่ดินของคุณ
กูแค่รู้สึกว่าฟ้ารุ่งกับไอ้จอนอะ แม่งมีอะไรแปลกๆกันวะ
แปลก
มึงไม่สังเกตมั้งเหรอ
คุณไม่คิดบ้างเหรอว่า กายเขาจะสงสัยสัญญาข้อสุดท้าย
คงไม่สังเกตหรอกมั้ง ไม่งั้นผมน่ะ จะมีคุณไปทำไมล่ะ
ๆอ้าวฟ้า
ฟ้าเพิ่งไปคุยกับลูกค้ามา แล้วก็ แล้วก็นี่ไง ฟ้าไปทำเอกสารให้กายเรื่องสัญญา
เหมือนที่เคยใฝ่ฝันมันจะเป็นความจริง เหมือนไม่มีใครทิ้งให้ฉันต้องเสียใจ เหมือนว่าในรอยยิ้มไม่มีอะไรใช่ไหม ฉันก็เป็นมนุษย์เดินดินทั่วๆไป ฉันก็เจอในสิ่งที่เลวร้าย เพียงแค่ฉันไม่ร้องไห้ ให้ใครได้เห็นมันใครจะรู้ในรอยยิ้ม นี้ที่เหมือนไม่ซ่อนอะไรไว้
คุณรู้จักผู้หญิงคนนี้ไหมครับ
ผมรู้ว่าคุณเคยเป็นสปอนเซอร์กับเธอในงานประกวด
ถ้าผมรู้จัก แล้วไง
ผมอยากรู้ประวัติของผู้หญิงคนนี้ ผมคิดว่าเธอกำลังหลอกเพื่อนผมอยู่
แล้วคุณอยากรู้อะไรบ้างล่ะ
แล้วคุณรู้อะไรบ้างล่ะครับ
คุณมาหาถูกคนแล้ว ผมนี่แหละ รู้จักเธอดีที่สุด ผมรู้จักเขาในกองประกวดนางงามแห่งหนึ่งตอนที่ผมไปเป็นสปอนเซอร์ ตอนนั้นผมชอบเขานะ รู้สึกว่าเขาฉลาด เป็นคนเก่ง หลังจากนั้นผมก็เริ่มพาเขาไปรู้จักกับเพื่อนๆในแวดวงธุรกิจ สอนดีลงานต่างๆ จนเธอไปสนิทกับเพื่อนผมที่รวยกว่า มีอำนาจมากกว่า แล้วหลังจากนั้นเราก็ห่างกัน
นี่คืออะไร ผมไม่สนหรอกนะว่าอดีตของคุณจะเป็นยังไง แต่ตอนนี้ คุณไม่ได้เปลี่ยนไปเลย คุณทำมันลงไปได้ยังไง พูดอะไรออกมาบ้างดิ หรือมันไม่มีอะไรจะพูดแล้ว มันโง่เองอะ
ฮัลโหลจอน
ฟ้ารุ่ง ผมรู้ว่าคุณเป็นคนฉลาด แต่วิธีที่คุณเข้าหาผู้ชายรวยๆซ้ำแล้วซ้ำเล่าแบบนี้ คุณแน่ใจแล้วเหรอ ว่ามันคือความสุข
ใครจะรู้ในรอยยิ้มนี้ที่เหมือนไม่ซ่อนอะไรไว้ใครจะรู้ข้างในนี้มันปวดร้าวสักเท่าไรอาจจะเห็นฉันสุขดีเหมือนไม่มีเลยเรื่องที่เลวร้ายใครจะรู้ในรอยยิ้มนี้มีรอยร้าวของหัวใจโอ้ โอ้เหมือนว่าในวันนี้ฉันจะมีทุกอย่างเหมือนว่ามีดอกไม้มากมายอยู่เต็มรายทางเหมือนไม่เคยอ้างว้างและมีผู้คนรอบกายเหมือนว่าฉันจะยิ้มได้จนวันสุดท้ายเหมือนจะมีคนคอยมาหนุนและเชิดชูเหมือนชีวิตจะดีและเลิศหรูแต่ใครจะรู้ข้างในไม่มีใครรู้ข้างในใจเหมือนว่าในวันนี้ฉันจะมีทุกสิ่งเหมือนที่เคยใฝ่ฝันมันจะเป็นความจริงเหมือนไม่มีใครทิ้งให้ฉันต้องเสียใจเหมือนว่าในรอยยิ้มไม่มีอะไรใช่ไหมฉันก็เป็นมนุษย์เดินดินทั่วๆไปฉันก็เจอในสิ่งที่เลวร้ายเพียงแค่ฉันไม่ร้องไห้ให้ใครได้เห็นมันใครจะรู้ในรอยยิ้มนี้ที่เหมือนไม่ซ่อนอะไรไว้ใครจะรู้ข้างในนี้มันปวดร้าวสักเท่าไรอาจจะเห็นฉันสุขดีเหมือนไม่มีเลยเรื่องที่เลวร้ายแต่ใครจะรู้ในรอยยิ้มนี้มีรอยร้าวของหัวใจโอ้ เหมือนว่าในวันนี้ฉันจะมีทุกสิ่ง เหมือนที่เคยใฝ่ฝันมันจะเป็นความจริง เหมือนไม่มีใครทิ้งให้ฉันต้องเสียใจ เหมือนว่าในรอยยิ้มไม่มีอะไรใช่ไหมฉันก็เป็นมนุษย์เดินดินทั่วๆไป ฉันก็เจอในสิ่งที่เลวร้ายเพียงแค่ฉันไม่ร้องไห้ ให้ใครได้เห็นมันใครจะรู้ในรอยยิ้ม นี้ที่เหมือนไม่ซ่อนอะไรไว้ใครจะรู้ข้างในนี้ มันปวดร้าวสักเท่าไหร่ อาจจะเห็นฉันสุขดี เหมือนไม่มีเลยเรื่องที่เลวร้ายแต่ใครจะรู้ในรอยยิ้ม นี้มีรอยร้าวของหัวใจ โอ้โห ใครจะรู้ในรอยยิ้ม นี้ที่เหมือนไม่ซ่อนอะไรไว้ใครจะรู้ข้างในนี้ มันปวดร้าวสักเท่าไหร่ อาจจะเห็นฉันสุขดี เหมือนไม่มีเลยเรื่องที่เลวร้ายใครจะรู้ในรอยยิ้ม นี้มีรอยร้าวของหัวใจ ใครจะรู้ในรอยยิ้ม นี้ที่เหมือนไม่ซ่อนอะไรไว้ใครจะรู้ข้างในนี้ มันปวดร้าวสักเท่าไหร่ อาจจะเห็นฉันสุขดี เหมือนไม่มีเลยเรื่องที่เลวร้ายแต่ใครจะรู้ในรอยยิ้ม นี้มีรอยร้าวของหัวใจ โอ้ โอ้